ไปแรกกันที่จังหวัดภูเก็ตอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องสวยๆมามีทักเข้านะนะครับได้จัดประกวดตัดชุดพื้นถิ่นวัฒนธรรมไส้ไทยจีนมลายูชิงรางวัลหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับสร้างแรงบันดาลใจสู่นักออกแบบรุ่นใหม่ครับโอ้ชุดสวยๆหนังแบบกันสวยกับน้องยอม
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยจัดขึ้นที่ส่วนเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษามาราชินีหรือลานมังกรนะครับ การแข่งขันประกวดตัดชุดนะ ในธีมวัฒนธรรมไส้ไทยจีนมลายูครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานสบายกะบายาปะเตะนะครับอันดามัน
ปาเต๊ะอะนะอืม
รีโทสองพันยี่สิบห้านะครับนะก็จัดขึ้นผ่านมาแล้วเมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะครับก็แน่นอนครับนี่ก็เพื่อได้กับส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเอกลักษณ์ของภูเก็ตอาหารอาคารอาภรณ์ของภูเก็ตนี่สวยเม็ดเลยนะ
อืม
รวมถึงวิถีชีวิตชุมชนในย่านเมืองเก่าภูเก็ตด้วยครับ
สำหรับการประกวดนี้นะคะก็เพื่อที่จะส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของนักออกแบบรุ่นใหม่แล้วก็รวมกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาและอัตลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างมีชีวิตชีวาโดยในปีนี้ค่ะก็มีเยาวชนและก็มีดีไซเนอร์ท้องถิ่นค่ะส่งผลงานเข้ามาร่วมประกวดประชันฝีมือทั้งแมทแปดทีมด้วยกันชิงเงินรางวัลรวมว่า
อืม ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะเขาก็จะมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่ว่ามีความรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมแฟชั่นการแต่งกายรวมไปถึงการตัดเย็บออกแบบมารวมกันตัดสินนะ ผลออกมาแล้วค่ะ ปรากฏว่าร้านอินเทรนทะล่างค่ะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองและก็พร้อมเงินรางวัล สามพัน บาท ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ก็จะได้รับเงินรางวัลไป ห้าพัน บาท ก็คือร้านอินเทรนชุดเช่าภูเก็ตและก็รางวัลชนะเลิศค่ะตกเป็นข้องห้องเสื้ออินเทรนไทยคอสตูมนะคะ พร้อมเงินรางวัลอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
อืม
ทั้งนี้ค่ะเวทีการประกวดนี้กามุ่งเน้นนะคะที่จะผสมผสานเสน่ห์ของวัฒนธรรมทางสามชาติพันธุ์ที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์และก็วิถีชีวิตของชาวภูเก็ตผ่านในเรื่องของการออกแบบเครื่องแต่งกายที่งดงามแปลกใหม่และก็คงไว้ซึ่งรักเงาทางวัฒนธรรมค่ะ
อืม อืม ครับผม อืม